สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูวุฒิอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูวุฒิมีคำถามเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ มาให้กับน้องๆได้ตอบคำถามกันนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ สัตว์ชนิดใด ผิวหนังเรียบไม่มีเกล็ด มีต่อมสร้างน้ำเมือกนะครับ จะมีด้วยกันสามรูปภาพนะครับ รูปกอ รูปขอ และรูปคอนะครับ นักเรียนพอจะได้คำตอบกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ จับเวลาเลยนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ได้คำตอบไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะครับว่าคำตอบจะตรงกับที่เราตอบไว้ไหมนะครับ เฉลยก็คือกอไก่นะครับ สัตว์ที่มีผิวหนังเรียบไม่มีเกล็ด มีต่อมสร้างน้ำเมือกนะครับ ได้แก่กอไก่ก็คือสัตว์ประเภท สัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำนะครับ พวกกบเขียดอึ่งอ่างคางคกนะครับ พวกนี้จะมีต่อมสร้างน้ำเมือกนะครับ ที่จะทำให้ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ไปต่อข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ สัตว์ในภาพข้อใดนะครับ เป็นสัตว์เลือดเย็น ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดหุ้ม หายใจด้วยปอดนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามรูปภาพเช่นเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลานะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ได้คำตอบข้อนี้หรือยัง ถ้าได้คำตอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยเฉลยกันเลยนะครับ เฉลยก็คือ ขอไข่นะครับ ขอไข่ก็คือกิ้งก่านะครับ กิ้งก่าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ผิวหนังแห้งและมีลำตัว กิ้งก่านะครับเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับประเภทสัตว์เลื้อยคลานนะครับจะมีผิวหนังแห้งนะครับลำตัวมีเกล็ดหุ้มหายใจด้วยปอดนะครับ ไปต่อกันข้อที่สามเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับสิ่งมีชีวิตใดเป็นสัตว์เลือดอุ่นมีอุณหภูมิของร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมนะครับ พอจะทราบคำตอบกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลาแล้วนะครับได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้เฉลยนะครับ คอควายนะครับก็คือในภาพก็คือไก่นะครับไก่เป็นสัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกถือว่าเป็น สัตว์เลือดอุ่นนะครับ อุณหภูมิของร่างกายจะคงที่นะครับ ส่วนภาพกอและภาพขอนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานจะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ไปต่อที่ข้อที่สี่นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ได้แก่ภาพไหนครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นยังไงครับได้คำตอบข้อที่สี่หรือยังครับ ตอบข้อไหนเอ่ย เฉลยนะครับ เฉลยก็คือคอควายนะครับคือโลมานะครับโลมานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ไปต่อกันข้อที่ห้าเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดใดเป็นสัตว์เลือดอุ่นมีขาสองขาและมีปีกหนึ่งคู่ขนเป็นแผงนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามรูปภาพนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลา เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ หมดเวลานะครับ จากภาพคำตอบก็คือ ข้อไหนครับ ขอไข่นั่นเองนะครับเป็นสัตว์ปีกนะครับส่วนภาพกอไก่คือผึ้งนะครับผึ้งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ส่วนคอควายนะครับค้างคาวค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับไม่ใช่สัตว์ปีกนะครับ ไปต่อที่ข้อที่หกกันเลยนะครับ ข้อที่หกนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดใดไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ ข้อนี้ไม่น่ายากนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะครับ เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับ หมดเวลานะครับ ได้คำตอบข้อนี้หรือยังครับ ถ้าได้แล้วลองเฉลยกันเลยนะครับ คำตอบคือคอควายนะครับตรงกับที่เราคิดไว้ไหมเอ่ย คอควายคือนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์ปีกนะครับส่วนค้างคาวขอไข่แล้วก็ลิงกอไก่นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ ไปต่อที่ข้อที่เจ็ดเลยนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดใด ออกลูกเป็นไข่ผิวหนังแห้งเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับจับเวลาเลยนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ ดูภาพแล้วสามารถตอบได้ไหมครับ เราไปเฉลยกันเลยนะครับ เฉลยคือกอไก่นะครับกอไก่ก็คือแย้นะครับแย้เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังประเภทเลื้อยคลานนะครับ เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ผิวหนังแห้งนะครับและเป็นสัตว์ เลือดเย็นนะครับ ส่วนขอไข่ก็คือปลาไหลนะครับเป็นสัตว์ประเภทปลานะครับ และก็คอควายนะครับสัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับ ไปต่อกันข้อที่แปดเลยนะครับ ข้อที่แปดนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดใดที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ มีอยู่ด้วยกันสามรูปภาพเช่นเดิมนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลานะครับ เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย เราไปเฉลยคำตอบกันเลยนะครับ คำตอบก็คือ ขอไข่นะครับ ขอไข่ก็คือเป็ดปากตุ่นนะครับจะออกลูกเป็นไข่นะครับทั้งสามรูปภาพนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลมาเป็ดปากตุ่นแล้วก็ค้างคาวนะครับแต่เป็ดปากตุ่นจะออกลูกเป็นไข่นะครับ ไปต่อกันข้อที่เก้าเลยนะครับ สัตว์ปีกชนิดใดที่ไม่สามารถบินได้นะครับ มีกอไก่ขอไข่และคอควายนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเลยนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับได้คำตอบกันหรือยัง หมดเวลาแล้วนะครับ น้องๆได้คำตอบกันหรือยังครับ ถ้าได้แล้วเราเฉลยกันเลยนะครับ คำตอบคือขอไข่นะครับขอไข่ก็คือนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศนะครับเป็นสัตว์ปีกนะครับ ที่ไม่สามารถบินได้นะครับจะเคลื่อนที่โดยการเดินหรือวิ่งนะครับ เนื่องจากมีปีกที่มีขนาดเล็กนะครับและก็มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับ ไปต่อกันข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบนะครับ สัตว์ชนิดใดไม่ใช่สัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ กอไก่เต่านะครับขอไข่สลามันเดอร์คอควาย แมงป่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ข้อนี้ น้องๆน่าจะตอบได้กันทุกคนนะครับคำตอบคือ คอควายนะครับ แมงป่องนะครับเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับส่วนเต่าและก็สลามันเดอร์นะครับเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำถามวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ น้องๆนะครับหนูๆนะครับอย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องห้องเรียนครูวุฒิด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับในความรู้ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ